สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ อ่ะวันนี้เรามาอยู่กับ HITACHI ครับ ZX สองร้อย ห้าจี ครับ ตัวนี้ แกะกล่องมาใหม่ๆเลยครับ เพื่อมาลุยงานนี้เลยครับ รถจากจังหวัดสระแก้วครับ มาลุยอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง ตักใส่ล็อกกี้ครับ ดูสวดทรงองค์เอวก็น่าจะ หัวแค่ล็อกกี้ครับ ไส้ในน่าจะไม่ใช่ล็อกกี้ เครื่องเทอร์โบน่าจะเป็นเครื่องสองสามหรือเปล่านะพี่น้อง กันชนของเดก้าครับกระบะมิเนียมรถจากสระแก้ว ก็เพิ่งมาครับเพิ่งมาวันนี้วันแรกครับทำงานวันแรก ทำงานนี้เสียงนิ่มมากครับ นี่ครับ โอ้คนขับวางดินได้นิ่มนิ่มมากครับ นิ่มมาก ขับได้นิ่มนวลมากครับ ล็อกกี้คันนี้มีระบบลากลูกครับพี่น้อง หัวนี่ยกสูงเลยครับ หัวของล็อกกี้นี่ มาเจออีกแล้วครับล็อกกี้นี่ มีแต่คันเด็ดๆแน่นอนแดดร้อนมากครับพี่น้องแดดร้อนมาก ก็ใส่เสื้อแขนยาวมาก็ผิดตัวแล้วอู้ฝาท้ายระเบิดอีก แดดนี่ความรู้สึกน่าจะประมาณ สี่สิบองศาน่าจะได้ครับ ความรู้สึก ร้อนมาก ร้อนร้อนจัดเลย วิ่งกันอยู่สองคันครับพี่น้องอยู่สองคันอืมแมคโครนี่นิ่มจัดเลยครับ HITACHI HITACHI นี่ก็ไม่ค่อยรู้สเปคเท่าไหร่ครับ ว่าก็เร็วดีเหมือนกันนะพี่น้องทำงานได้เรื่อยๆเหมือนกัน สู้ดินแข็งดีเหมือนกันครับ ตัวนี้ ห้าจี รุ่นห้า เห็นไหม ตรงแถวแถวถังน้ำมันมันจะโล่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้สติกเกอร์มันติดเหมือนเอ่อพวกโกบงโกเบนี่จะสวยเลย เพิ่มความเงาเข้าไปหน่อย โอ้แจ่ม น่าจะมากันก่อนครับพี่น้องสองคันเนี่ย สิบล้อ โอ้ลมแรงมากครับ แต่ว่าแดดก็ร้อน นี่ครับเถ้าแก่มาแล้วมั้ง น่าจะเถ้าแก่หรือเปล่า พุงจีก็ใหญ่นะพี่น้อง โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะครับ ดินไม่เหนียว ดินไม่เปียกเลย แห้งดีมาก ชุ่มๆครับ ไม่ถึงจะค่อนข้างจะเปียก เป็นโคลนเป็นตมเนาะ โอ้ ใส่เยอะมากครับ เดี๋ยวมาดูความแรงของล็อกกี้ครับ โอ้ สบาย โอ้ออกสบายสบายเลยครับ เกียร์นี่น่าจะ แซด เอฟ หรือเปล่า หรืออีตันก็ยังไม่รู้ครับ นี่ฮีโน่ครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ครับ วิ่งกันสองคันครับ คันนี้ก็กระบะมิเนียม คันนี้น่าจะสองหกหรือเปล่า ไม่มั่นใจครับพี่น้อง แต่ว่ารถนี่ต้องมีทำมาแน่นอนครับ นี่วางดินไหมพี่น้อง นิ่มจัดเลยครับ สุดยอดเลยครับคนขับเนี่ย ฮิตาชิ รถ รถสายพันธุ์ญี่ปุ่นครับพี่น้อง ฮิตาชิปั๊มก็เป็นของฮิตาชิหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าฮิตาชิผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่สเปคของมัน แต่ว่าก็พอรู้เครื่องน่าจะใช้ใช้เป็นของ อิสุหรือเปล่า ไม่มั่นใจว่า ห้าจี เป็นของมันเร็วหรือยัง หรือเป็นเครื่อง หก บี จี หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบครับ เราต้องขึ้นไปดูกับตัวเองเลย สปงสเปคเราก็ไม่ค่อยดูครับไม่ค่อยอ่านดูนะแล้วก็ ส่วนมากผมจะเดินไปดูกับรถเลยครับ ก็พอรู้อยู่เนาะ เราก็มาดูการทำงานของ HITACHI ครับ แซด เอ็กซ์ สองร้อย ห้าจี กับงานขุดลอกเลยครับพี่น้อง ก่อนนี้ก็ไม่รู้ว่าดึงระดับตัวไหนเนาะ น่าจะตัวข้างล่างหรือเปล่า ตัวน่าจะแบ่งล็อกเรียบร้อยครับทรงแดงๆ อืมไปเรื่อยๆเลยครับ น่าจะใช้โหมด โหมดยังแบบว่าโหมดประหยัดประหยัดเนาะ ก็ไม่ต้องตักเร็วมากสักสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าวิ่งกันสองคัน ก็ได้จอดรอกันอยู่ นู่นครับล็อกกี้ของเราไปนู่นแล้ว เราก็หาถ่ายอยู่แถวบ้านนะพี่น้องนะเราจะไม่ออกจาก ยโสธรครับ เราจะอยู่บริเวณใกล้ๆ เขตพื้นที่ของเรา อันตรายครับพี่น้องโควิดโอ้ไม่รู้สายพันธุ์อะไรเป็นสายพันธุ์อะไร ก็ อ่าระมัดระวังด้วยเนาะพี่น้องปลอดภัยไว้ก่อน safety first เป็นมามันก็ยากลำบากเนาะ มาแบบนี้เราก็ต้องป้องกันครับ มาถ่ายคงถ่ายคลิปแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเข้ามาแต่ ทางไหนไปทางไหนมาทางไหนเนาะ มาแต่ไหนบ้างเราก็ไม่รู้ เราก็ต้องป้องกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราและทีมงาน ทุกทีมงานครับ ปลอดภัยไว้ก่อน เห็นมาแล้วมันยากครับมันยาก ลำบาก โอ้ยังไม่เต็มเลยนะพี่น้องใส่เยอะครับทีมงานนี้ น่าจะ สิบ สามสิบสองสิบสามตักนั่นแหละ ใส่เยอะพอสมควรครับ ก็ไม่ค่อยได้นับนะน้อง ไม่ได้นับตักครับ อ่าเต็มแล้วครับนี่ โอ้สิบล้อออกเริ่มเนิบเลย แรงครับตัวนี้ ผมบอกไว้เลย ตัวแรง ในตำนานครับตัวแรง มีสโลกลางนะพี่น้องเนี่ย แรง ต้องสืบเลย เขาเรียกสโลอีตัน สโลมีเกียร์สองท่อน นี่ครับก็ปูทางมาเรื่อยๆครับ ปูขึ้นมา เดินเดินมาเรื่อยๆ อืม ดินแห้งดีมากครับพี่น้อง ก็ปู มาเรื่อยๆไว้เดินครับ ก็พื้นที่ไม่เสมอกันครับไม่เท่ากัน เสียงเครื่องนี่นิ่มมากครับปงปั๊มนี่เงียบกริบเลย หัวเก๋งของHITACHIก็สวยนะพี่น้องสวยอีกแบบเลยครับ อืม เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ลาไปด้วยHITACHIครับ แซด เอ็กซ์ สองร้อย ห้า จี ครับพี่น้อง กับทีมงานจาก จังหวัดสระแก้วครับจังหวัดสระแก้ว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ลากันแล้วครับขอบคุณครับ